สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กโกโก้ไร้แป้งนะคะ สูตรนี้ออกขมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผงโกโก้ใช้ผงไมโลแทนได้ค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราทำการแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ ในคลิปเราจะใช้ไข่เบอร์สามนะคะ พอเราแยกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนไข่ขาวไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของไข่แดงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นร่อนผงโกโก้ค่ะ เราจะใช้เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผงโกโก้นะคะ ก็ใช้ผงไมโลแทนได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมก็จะออกหนืดๆนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ไปทำส่วนของไข่ขาวค่ะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะ พอขึ้นฟูประมาณนี้ก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราจะใช้สามช้อนโต๊ะค่ะ ทยอยใส่เรื่อยๆเลยค่ะ จนตั้งยอดได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แบ่งผสมสามครั้งค่ะ พอเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะนำมาเทใส่พิมพ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเทขนมลงไปนะคะ เราก็ทาน้ำมันพืชหรือว่าเนยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอาขนมออกมาได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ เป็นเวลา สี่สิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูขนมกันเลยค่ะ วิธีเช็คนะคะ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ